ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆพอสบายสบาย หลับตา เบาๆพอสบายสบาย ผ่อนคลายกล้ามเนื้อทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกว่าสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ให้รู้สึกว่าสบาย จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อย แล้วก็ผ่อนคลายนะจ๊ะ อย่าดูเบาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะจ๊ะ แล้วก็หลับตาปลือตานิดนิด เปลือกตาไม่ถึงกับปิดสนิทนะจ๊ะ ปลือนิดนิดพอสบายสบาย แล้วก็ทำใจของเราเนี่ยให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียนเรื่องครอบครัว หรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ จะต้องปลดต้องปล่อยต้องวาง ต้องคลายความผูกพัน ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง เหมือนเราไม่เคยเจอสิ่งเหล่านั้นมาก่อนเลยนะ ใจถึงจะไม่มีเครื่องกังวล ใจจะได้ใสใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ รองรับพระรัตนตรัย แล้วก็ให้นึกถึงบุญ ที่เราทำผ่านมา บุญใดที่เราทำแล้วปลื้ม ให้นึกถึงบุญนั้นก่อน จะเป็นบุญทอดกฐินผ้าป่า ชวนคนสร้างบุญกุศลสร้างวัดวาอาราม หรือใช้แรงกายแรงใจของเรา ทำบุญทำกุศล ทำการทำความสะอาดปัดกวาดเสนาสนะ บุญยสถานเนี่ย ให้สะอาด อะไรต่างๆเหล่านี้นะจ๊ะ ให้เริ่มต้นนึกถึงบุญที่ เราทำแล้วปลื้มก่อน เพราะบุญนี้เนี่ย จะไปดึงดูด ทุกๆบุญที่เราทำผ่านมานะ แต่เราลืมไปแล้ว ทั้งบุญใน ภพชาติปัจจุบันเนี่ย อดีตของภพชาติปัจจุบัน หรืออดีต ในอดีตชาติต่างๆที่เราลืมไปหมดแล้วนั่นแหละ แต่บุญนั้นไม่ได้สูญหายไปไหน ติดอยู่ในตัวของเรา แต่เรานึกไม่ออก การเริ่มต้นนึกถึงบุญแรกที่ทำให้เราปลื้มนั้น จึงเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าเราปลื้มบุญแรกก็จะไปดึงดูดบุญต่างๆดังกล่าวนั่นแหละ ให้มารวมตัวกันอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7แล้วก็จะกลั่นใจของเราให้ใสๆให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ให้หลุดจากนิวรณ์ทั้งห้า ซึ่งเป็นเครื่องกั้นจิต ของเราไม่ให้สว่างนั่นแหละ เช่น หลุดจากการนึกคิดถึงเรื่อง เพศบ้างเรื่องสมบัติบ้าง ความขัดเคืองขุ่นใจ ความลังเลสงสัยในวิธีการปฏิบัติ ความฟุ้ง ความง่วงความเคลิ้มอะไรต่างๆเหล่านั้น สิ่งเหล่านั้นจะไม่ได้ช่อง เมื่อใจของเราปลื้มใจเราใส ฝึกให้คล่องนะลูกนะตรงนี้นะ หลังจากที่เราปรับท่านั่งแล้ว ก็มานึกถึงบุญที่ทำให้เราปลื้มดังกล่าว พอใจเราใสๆแล้วนี่ การทำสมาธิก็จะง่าย การที่เราจะวางใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7มันก็ง่าย เพราะใจมันสบาย กายก็สบาย โดยการผ่อนคลาย เมื่อกายสบายใจสบาย การวางใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ก็ง่าย แม้ยังไม่เห็นอะไรก็ตามนะ แต่ก็รู้สึกว่าง่าย พอเราเริ่มกำหนดบริกรรมมณีมิตร นึกถึงภาพทางใจ เพื่อให้เป็นที่ยึดที่เกาะของใจเราเนี่ย ก็นึกได้ง่าย เช่นนึกถึง ดวงแก้วใสๆกลมรอบตัว ให้ใส บริสุทธิ์ เหมือนกับเพชรลูกที่เจรไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย โตขนาดไหนก็ได้ อย่างน้อยก็โตเท่ากับแก้วตาของเรา ใจก็จะใสๆเหมือนน้ำแข็งใสๆให้นึกถึง บริกรรมนิมิตดวงใสๆนี้เนี่ยอย่างง่ายๆสบายๆแล้วก็ค่อยๆประคองใจให้หยุดนิ่ง ด้วยบริกรรมภาวนาในใจ เบาๆว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ให้เสียงคำภาวนา ดังออกมาจากในกลางท้องของเรา อย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ ไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปเนี่ยอย่างสบายๆทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหัง เราจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใส เอาใจอยู่ในกลางดวงใสๆ อย่างเบาๆสบายๆ ใจเย็นๆอย่างเบาๆสบายๆใจเย็นๆ ถ้าใครคุ้นเคยกับการนึกถึง ภาพองค์พระ จะนึกถึงองค์พระแทนก็ได้นะจ๊ะ นึกถึงพระแก้ว ใสๆ ในอิริยาบถสมาธิ อยู่ในกลางกาย ให้ท่านนั่งหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา นึกถึงองค์พระแทนดวงแก้วก็ได้นะจ๊ะ คุ้น แบบไหนแล้วก็เอาอย่างนั้น พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ประคองไปเรื่อยๆนะจ๊ะ อย่างเบาๆสบายๆ ให้สม่ำเสมอ ใจเย็นๆ จนกว่าใจของเราเนี่ย ไม่อยากจะภาวนา สัมมาอรหังอีกต่อไป อยากหยุดใจนิ่งเฉยๆ ถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนี้เนี่ย เราก็ไม่ต้องภาวนาสัมมาอรหัง อีกต่อไปนะจ๊ะ แต่ว่าเมื่อใดใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่น เราจึงย้อนกลับมา ภาวนาสัมมาอรหังใหม่ ก็ให้ประคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะ ส่วนใครที่คุ้นเคย กับการ หยุดใจนิ่งเฉยๆ ไม่อยากจะนึกจะคิดอะไรทั้งสิ้น เช่นไม่อยากนึกถึงบริกรรมนิมิต ไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหัง อยากหยุดใจนิ่งเฉยๆ อย่างนี้อย่างเดียว ถ้าคุ้นเคยอย่างนี้ก็ให้ทำอย่างนี้นะจ๊ะ ทำแบบที่ เราคุ้นเคย ประคองไปเรื่อยๆ จนกว่าใจจะหยุดนิ่ง หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ที่ศูนย์กลางกาย เวลาใจมัน จะหยุดนิ่งเนี่ยมันจะมีสัญญาณ คือ กายของเราก็เริ่มเบา เริ่มผ่อนคลาย เริ่มขยาย เริ่มโล่งๆว่างๆ กลวงภายใน และใจก็สบายเบิกบาน นั่นคือสัญญาณว่าใจของเราเนี่ย เริ่มใจหยุดจะนิ่งแล้วนะ ก็ให้ค่อยๆประคับประคองไปเรื่อยๆ นิ่งๆ นุ่มๆ อย่างเบาๆ สบายๆ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ อย่างนี้นะจ๊ะ ส่วนใครที่ เข้าถึงประสบการณ์ภายในได้ คือใจตกศูนย์ และเห็นดวงธรรมลอยขึ้นมา แล้วก็หยุดนิ่งไปในกลางดวงธรรม ใสๆนั้นไปเรื่อยๆนะจ๊ะ นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ให้ใจใสๆ ใจเย็นๆ ส่วนใครที่ เข้าถึงกายภายใน ได้ แล้วก็นิ่งอย่างเดียวไปเรื่อยๆ หยุดนิ่งอย่างเดียว ตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งถึง เบื้องปลายนะจ๊ะ คือกำจัดกิเลสอาสวะจนหมดสิ้นไปนะหยุดนิ่งอย่างเดียว ให้นิ่งในนิ่ง นิ่งในนิ่ง นิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม นานๆเบาๆ สบายๆไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ